นี่คือชาไทยแต่ว่าไม่ใช่ชาไทยสูตรลิซ่าที่ราคาแก้วละเกือบ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากหลังลิซ่าของเราได้จับมือกับ Erewhon แบรนด์สมูทตี้ไฮโซของสหรัฐ ที่ล่าสุดได้เปิดตัวชาไทย ด้วยเมนู Thai Up the World by Lisa ด้วยราคา สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามร้อยแปดสิบ บาทต่อแก้วเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าราคาขนาดนี้เนี่ยส่วนผสมก็จะต้องจึ้งตามราคาแน่นอน เรียกได้ว่าพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนผสมแรกกันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือ Just Ice Tea ชาดำรสดั้งเดิมไม่หวานราคา หนึ่งร้อยสาม บาท ผงนมคอลอสตรัม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครีมข้นออร์แกนิกราคา สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท น้ำเชื่อมเมเปิลออร์แกนิก หกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ผงวานิลาออร์แกนิก สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท และน้ำอ้อยออร์แกนิก สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สำหรับ Erewhon นะคะ เป็นแบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต high-end สินค้าออร์แกนิกของสหรัฐ ที่มีชื่อเสียงจากสมูทตี้ราคาเฉียดพันนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งจากการขายเครื่องดื่มนี้ จะถูกนำไปสนับสนุน Best Friend Animal Society ซึ่งเป็นศูนย์พักพิงสัตว์ ที่พยายามหาบ้านให้แก่สัตว์เลี้ยงที่ถูกทอดทิ้ง ก็ต้องมาดูกันเลยนะคะว่าเมนูชาไทยของลิซ่าเนี่ยจะขายดิบขายดีขนาดไหน เพราะก็ต้องบอกตามตรงเลยค่ะว่าทุกครั้งที่ลิซ่าหยิบจับอะไรเนี่ยของสิ่งนั้นมักจะมีราคาแพง หรือไม่ก็หายากมากๆ ซึ่งการ collaboration ครั้งนี้ลิซ่าของเราได้ถือโอกาสโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ของไทย นั่นก็คือชาไทยสู่สายตาชาวโลกนั่นเองค่ะ